สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมหินอุกกาบาตนะครับ สังเกตนะครับตามร่องเนี่ยมันจะมีคลื่นขึ้นลงขึ้นลงนะครับแล้วก็มีคราบดำเป็นคราบไหม้ติดอยู่แล้วก็มีรอยเส้นพาดกลางนะครับเป็นเส้นผ่าหินนะครับเรียกว่าเส้นโซนิกบูมความเร็วเหนือเสียงหินก้อนนี้ตอนที่วิ่งนะครับ อยู่ในอวกาศแล้วตกลงมาเสียดสีชั้นบรรยากาศของโลกจะเกิดความร้อนสูงแล้วผิวของหินเนี่ยจะละลายแล้วก็ยืดนะครับแต่พอมันวิ่งด้วยความเร็วเสียงเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะมันจะระเบิดรอบหินนะครับแล้วทำให้หินเนี่ยเกิดเส้นตรงนะครับรอบหินเลยพลิกด้านไหนมาก็จะรอบหินเลยนะครับ และผมจะขยายให้ดูอยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยครับ อ่า เพื่อนๆดูนะครบสามวิแล้วผมจะเลื่อนนะเห็นไหมครับผิวละลายนะครับ ผิวแบบเป็นคลื่นเละเลยนะครับ เนี่ยครับอุกกาบาตแท้ดูง่ายนะครับ ยังไงก็ดูง่ายเห็นไหมครับ ผิวละลายเละเลยนะครับเพื่อนๆชัดเจนเนาะ โอเคนะอ่ะเรามาตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นเส้นวิ่งนะครับเส้นอากาศเขาวิ่งแล้วมันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับมันเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นเหมือนกับหินมันละลายครับ เห็นไหมครับสังเกตไหมมีคราบดำคราบไหม้ด้วย มันจะมีคราบดำคราบไหม้เห็นนะครับนี่ อ่ะ ดูเส้นตรงกลางครับ เห็นไหมครับเส้นตรงกลาง โดนโซนิกบูมนะครับระเบิด ปริออกเลยนะครับ เมื่อวิ่งความเร็วเหนือเสียงมันจะมีเส้นอากาศเนี่ยตีเข้ามารอบๆนี่เลยนะครับคือ มันวิ่ง เร็วมากจนกระทั่งอากาศมันอัดตัวกันนะครับไอน้ำแล้วก็อากาศมันอัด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 จนกระทั่งไอน้ำมันกระทบกันเป็นแผ่นนะครับพอมันเป็นแผ่นแบนๆเหมือนกระทะมันจะเป็นเหมือนกระทะรอบหินเลยนะครับเหมือนหินอยู่กลางกระทะอะทะลุกระทะเป็นรูอะแล้วมันมีแผ่นกระทะแบนๆรอบหินอะ อ่ากระทะที่เราเห็นโค้งๆนี่แหละมันจะระเบิดเป็นโซนิกบูมโค้งๆแบบนั้นเลยนะครับ อ่าแคปภาพขยายครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้ อ่าเพื่อนๆจะเห็นด้านหัวนะครับมันจะมีรอยระเบิดมุมขวาบนเกิดจากการวิ่งด้วยความเร็วสูงแล้วอุกกาบาตมันร้อนแล้วทะลุชั้นบรรยากาศมาเจอความเย็นของชั้นล่างนะครับ อ่า ทะลุชั้นบรรยากาศมาพอเจอความเย็นมันก็ระเบิดแล้วก็ปริออกเลยเห็นไหมครับเส้นมันจะแตกรอบรอบหินเลย แนวนอนพาดหินนะครับนี่แหละจุดที่มันดูง่ายนะครับ ดูผิวไหม้ละลายชัดเลยเห็นไหมครับ ผิวหินจะเรียบ ผิวที่เหลือจะไหม้ละลายนะครับ อ่า เห็นไหมครับดูง่ายไหมครับ ดูครับ ผิวดำไหม้ละลายชัดเจนเลยนะครับ ดูตรงไหนก็เห็นนะครับ เป็นคลื่นนะครับ มันไม่ได้เป็นเส้นเรียบๆนะครับ นี่คือเส้นที่เราเห็นเลยว่ามันมันดำมันละลายมันไหม้นะครับ นี่แหละครับ การดูอุกกาบาตเราต้องเล่นอุกกาบาตที่ดูที่ผิวนะครับ จะทำให้เราเล่นอุกกาบาตเนี่ยง่ายมากๆนะครับ ดูผิวไหม้นะครับ ผิวดำไหม้แล้วก็มาดูผิวละลายเป็นคลื่นนะครับ และสามก็คือดูดแม่เหล็กนะครับ เท่านี้แหละครับ การเล่นอุกกาบาตแท้ดูง่ายมากๆเลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ Meteorite ก็คืออุกกาบาตเนาะ M E T E O R I T E ในกลุ่ม Meteorite Classification C L A S S I F I C A T I O N จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เพื่อนๆ เข้าไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ